สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ มีคนเอามาเอาพระนะครับมาปล่อยที่หน้าตู้นะครับ ก็มีจำนวนหลายองค์นะครับ ก็ เช่าไว้นะครับเพราะว่าเขาก็ลำบากนะครับตอนแรกก็ไม่รู้นะครับว่าพระอะไรก็ เช่าเช่าไว้แล้วก็มาเขี่ย Google เอาที่หลังนะครับ มันเป็นเรื่องปกติครับสมัยนี้เราก็ต้อง เราไม่มีความรู้เราก็ต้องหาความรู้แบบนี้นะครับ อย่าไปเชื่อนะครับว่า <coughs> ใครที่บอกว่า พระผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดูเลยยังไม่รู้เลยว่ามีพระอะไรบ้างเหมาเหมาเข้ามายังไม่ได้หาที่เลยไม่มีจริงครับ ไม่มีจริงใครพูดแบบนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเชื่อไว้ก่อนเลยว่าเขาโกหกนะครับ อ่าวันนี้ผมก็ได้มาประมาณ ยี่สิบสามสิบ องค์นะครับแล้วก็คัดมา ก็จะ ที่มีราคาก็จะมีอยู่ สี่ห้า องค์เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับองค์แรกนะครับอองค์นี้ก่อน อันนี้เป็นหลวงพ่อสดนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าปีไหนแต่ว่าความเก่าได้นะครับความเก่าของ องค์พระนะครับนี่ อันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับจะมีรอยพุนๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยรอยพุนเนี่ยเนี่ย เป็นรอยพุนทั่วๆองค์อย่างเงี้ยนะครับ อย่างองค์ที่แล้วที่ผมได้มาก็จะเป็นหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาปนอิฐนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับอันนั้นก็จะออกปีหนึ่งกว่าถึงศูนย์กว่าเนี่ยนะครับราวๆนั้น องค์นี้ก็น่าจะ น่าจะราวๆนั้นนะครับปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยที่ผมไม่เคยเห็นก็คือกรอบเขาเนี่ยนะครับจะเป็นเงินนะ จะเป็นเงินส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็น กระไหล่นะครับ เป็นกระไหล่เป็นปีเนียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่นี้เป็นเงิน และที่สำคัญนะครับเงินไม่ว่าเป็น เป็นยันของทางวัดด้วยนะครับนี่เพราะฉะนั้นก็จะสันนิษฐานได้ว่า เลี่ยมกรอบเงินอันนี้ไม่ใช่คนไม่ไม่ใช่เจ้าของเอาไปทำเองแน่นอนครับอันนี้ก็จะเป็นทางวัดทำนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าทางวัดปากน้ำหรือว่าเป็นทางวัดธรรมกายนะครับแต่ใจผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทางวัดปากน้ำมากกว่านะครับ แต่ก็ไม่รู้ปีไหนนะครับ เป็นกรอบเงินนะครับเป็นกรอบเงินเดิม นะครับ ต่อมาก็จะเป็นพระชัยหลังช้างนะครับพระชัยหลังช้าง องค์นี้องค์นี้แท้นะครับแล้วก็องค์นี้ ที่พิเศษเลยก็คือถ้าคนเล่นพระชัยก็จะรู้นะครับองค์นี้มีโค้ดนะครับ ต่อโค้ดนะครับตรงใต้ฐานนะครับเดี๋ยวผมจะ ชี้ให้ดูนะครับแต่จะเป็นโค้ดบางๆนะครับเป็นโค้ดบางๆตรง ตรงนี้นะครับ เนี่ยนี่นี่นี่ตรงนี้นะคอยดูนะครับ จะมีโค้ด เนี่ยนะครับบางๆนะครับเราๆบางๆเนี่ยนะครับ ตรงใต้ตาลปัตรนะครับจะมีโค้ด เห็นเขาว่าหายากนะครับหายาก เห็นเขาว่านะครับเพราะว่าคือมีมีใน Google นะครับก็ลองไปเซิร์ชหาดูได้ครับเขาว่ามีอยู่พันองค์หรือว่า สองพัน องค์เนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ เลือกประวัตินะครับเพราะผมอ่านมาแล้วแต่ว่าจำไม่ได้นะครับความจำสั้นนะครับเนี่ยนะครับเราจะเห็นนะครับต่อโค้ดเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระชัยหลังช้างพิธีดีนะครับพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ ต่อมานะครับต่อมาจะเป็นสิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะครับอันนี้จะ ผมความคิดผมนะผมน่าคิดว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะครับหลวงพ่อมุ้ยไม่ใช่หลวงพ่อกวยนะครับเพราะว่าได้ถามสายตรงแล้วนะครับไม่ใช่หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อมุ้ยนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อมุ้ย แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้เป็น พระชัยวัฒน์นะครับพระชัยวัฒน์สี่มุมเมืองพระชัยวัฒน์สี่มุมเมืองนะครับ อันนี้เป็นโค้ดเดียวนะครับปกติก็จะมี ก็จะมีอีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็น สามโค้ดนะครับสามโค้ดเขาก็จะมีแบ่งแยกกันไปเล่นก็จะเป็นหน้า เล็กหน้าใหญ่นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นทางสายสุพรรณนะครับ ก็จะเป็นลีลานะครับ อันนี้จะเป็นลีลาจงอางนะครับจงอางศึกนะครับ จงอางศึกที่เราเห็นกันบ่อยๆก็จะเป็น พิมพ์ของ ที่เราเจอกันบ่อยๆก็จะเป็นพิมพ์ผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณก็จะเล่นกันอยู่หลักร้อยนะครับร้อยต้นๆนะครับ จงอางศึกเนี่ยก็จะมีหลายพิมพ์นะครับมีพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ พิมพ์ปังเปิดโลกนะครับ เนี่ยนะครับที่ผมจำได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับปางลีลาจงอางศึกจำไม่ง่ายนะครับข้างหลังก็จะเป็นเจดีย์นะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้าง หายากนะครับหายากไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ นี่นะครับก็วันนี้ก็ เหมามาหลายองค์แต่ว่าที่ใช้งานได้หรือว่าที่จะพอจะปล่อยได้ราคาก็จะมีอยู่ห้าองค์เนี่ยนะครับ บางองค์ก็จะปล่อยนะครับบางองค์ก็จะเก็บนะครับบางองค์จะปล่อยบางองค์ก็จะเก็บ ผมไม่ได้ปล่อยหมดนะครับบางทีก็ไม่ได้ปล่อยหมดบางทีก็เก็บไว้บ้างนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะหายากอะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่วยๆกันไปนะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้า มีคนมาเช่าพระหน้าร้านแล้ว มีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวผมจะมาให้ดูเรื่อยๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ